อส.เกาะสมุยช่วยชาวบ้านจับกวาง เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายจิรพัฒน์ชูจันทร์ ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีว่า ได้รับแจ้งจากนายสง่าพงษ์ฉบับนภา อดีตกำนันตำบลมะเร็ด ให้ช่วยนำกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเกาะสมุย หรืออส.ช่วยจับกวางที่หลุดมาอยู่ในชุมชน หลังรับแจ้งได้มีการนำกำลังอส.5 นายเดินทางไปจุดที่รับแจ้งและพบกวางภายในซอยละไมพัฒนา 2 เมื่อไปถึงพบชาวบ้านกำลังล้อมเพื่อจับกวางตัวดังกล่าว สำหรับกวางที่พบเป็นกวางดาวเพศเมียอยู่ในอาการตกใจ และจากการตรวจสอบพบว่ากรงที่ขังกวางดาวได้ถูกต้นไม้หักลงมาทับกรงเหล็กเนื่องจากมีลมกรรโชกแรง เจ้าหน้าที่อส.นำโดยนายจีรพัฒน์ชูจันทร์ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ตีวงล้อมเพื่อจับกวาง ระหว่างที่ตีวงให้แคบเพื่อจับกวางตัวดังกล่าว ได้มีการกระโจนหนีออกจากวงล้อม แล้ววิ่งเข้าไปในบ้านที่กำลังก่อสร้างทำให้เจ้าหน้าที่อส.และชาวบ้านต่างล้มลุกคลุกคลาน จากนั้นเจ้าหน้าที่อส.และชาวบ้านที่อยู่บริเวณดังกล่าวไม่ลดละพยายาม ได้มีการเข้าจับกวาง พร้อมใช้เชือกมัดที่ขาของกวางทำให้กวางสงบลงจากอาการตกใจ และทำให้สามารถจับกวางดาวตัวดังกล่าวได้ ชาวบ้านที่มุงดูต่างประทับใจที่เจ้าหน้าที่อส.อำเภอเกาะสมุย นอกจากจะดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแล้ว เมื่อเกิดเหตุกวางหลุดออกจากกรงก็ยังมาจับให้กับประชาชนอีกด้วย
หน้าเขาเลี้ยงว่าเมื่อวานคุณ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย